สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year ครับ สวัสดีปีใหม่มากครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year ครับ
สวัสดีครับทุกคน Happy New Year.
Happy New Year for everybody.
Happy New Year.
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year.
Happy New Year ครับ
Happy New Year.
สวัสดีปีใหม่ครับ ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่ในปีนี้นะครับ ก็ขอให้แฟนบอลช้างศึกยุทธหัตถีครับ ทีม Suphanburi FC ของเราครับ ก็จงคิดสิ่งใด จงประสบผลสำเร็จทุกประการครับผมแล้วก็ อยากให้มีความร่ำรวยร่ำรวยครับยิ่งขึ้นไปครับ แล้วก็มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทีมช้างศึกยุทธหัตถีของพวกเราด้วยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่อีกทีครับครับ
ก็ขอสวัสดีปีใหม่แฟนบอล Suphanburi FC ทุกคนนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขความหวังครับและตลอดระยะเวลา ครับในปีหน้านะครับว่าพวกเรานะครับก็ จะทำหน้าที่ให้ดีสุดนะครับ เพื่อเป็นของขวัญนะครับ ปีใหม่ให้กับแฟนบอล Suphanburi FC ทุกคนนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้ว สุขสมหวังครับ